สบายดีพี่น้อง สบายดีเอฟซีทุกท่าน สบายดีเบิดทุกผู้ทุกคนเด้อ พบพ้อกันคือเก่าพี่น้อง ช่องน้องพายุ พบพ้อกันยามอันน่ะ ยามบ่ายพี่น้องเอ้ย กะสิว่ายามเที่ยงบ่แม่น มันเลยเที่ยงเลยบ่ายเด้ ตอนนี้กะบ่าย 3 แหละ 3 โมงแลงแหละ 3 โมงแลงแล้วพี่น้อง ตอนนี้เฮาสิไปเบิ่งเขาเจ้าเกี่ยวข้าวพี่น้อง อยู่นาเฮาหั้นแหละ เกี่ยวข้าวเซ็นข้าวเขียวก่อนพี่น้องเอ้ย เซ็นไว้ เซ็นไว้ ขายข้าวจั่งสิมาจ่าย เพราะว่าข้าวเฮามันลงแฮง มันนอนแฮง คันบ่จ้าง <laughs> ยายน่ะสั่งให้จ้าง ยายน่ะสั่งให้จ้างพี่น้อง ลาว เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดผู้เดียวแล้วเพิ่นเมื่อย เพิ่นว่า ให้เอาหลานแฮงเมื่อยกว่าเก่า จ้างโลดว่าซั่น ขายข้าวขายน้ำจั่งไปจ่ายเขาเจ้า จ้างกะวันละแสน บ่จ้างแนวใด ลงเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย มันลง ว่าข้าวหวิดข้าวลง ข้าวอันล้มยังอยู่เด้พี่น้องเอ้ย ยังบ่ทันได้อันนั้น บ่ทันได้หวิด ยังลงอยู่ พ่อจ้อยเพิ่นเนิ่งออก มันล้ม โตนี้บ่ต้องเนิ่ง ลงปูไปเลยนะ กะยังบ่ทันได้สุกเท่าใด มันลงแฮง จั่งว่ายายให้สั่งจ้างโลด บ่มีกะสีข้าวแล้วจั่งเอาไป เอาข้าวออกไปขายแล้วกะเอามา <laughs> เอาไปแล้วเอาไปอันน่ะ เอาไปอันจ่ายเขาเจ้าพู้นน่ะ ขายข้าวแล้วไปจ่ายเขาเจ้าหั่นน่ะ ล้ม 3-4 ไฮ่ ຊຸມນັ້ນລະແລ້ວ. ສົງສານຍາຍເພິ່ນ ກ່ຽວຜູ້ດຽວເพิ่น. เฮากะใช้เวลา คันเอาลูกลงมากะ ลูกกะบ่คือบ้านคือเมืองเขา มันอยู่ซื่อๆบ่เป็น ป๊าด แต่ว่าเกี่ยวได้หลายเติบแล้วพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เอื้อยน้องมาซ่อยเจ็ดแปดคน หาเขาเจ้า เขาเจ้ากะอยากเกี่ยวข้าวเขาเจ้าหั่นแหละ แต่ว่าหายายไปหามาซ่อยแน่ว่าซั่น ตอนนี้ข้าวข่อยลงแฮง มาซ่อยข่อยแน่ว่าซั่น เขาเจ้ากะผู้ยากเขาเจ้ากะบ่ได้มา คือว่าแหละ ผู้เกี่ยวข้าวเขาเจ้า โอ้ เขาเจ้าหลายคนเขาเจ้ากะมา สละเวลามา หากนาเฮามันไฮ่มันบ่ใหญ่นะพี่น้อง ไฮ่มันน้อยๆ นาไฮ่บ่ได้ใหญ่ ไฮ่น้อย เอื้อยอีกหนึ่งละว่า ถามเฮาบ่จ้างมัดบ่ว่าซั่น ขายข้าวจั่งมาจ่ายเฮา โอ้ย ดีใจเด้เฮา ดีใจหยัง ดีใจหวิดข้าวล้ม ดีใจเด้นี่ ป๊าดเด้อ เกี่ยวได้หลายแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ พี่น้องเฮา ตัวนั้นมันบ่ได้ล้มเด้ มันหญ้าล้ม เขาเจ้าจ้างมัดนะ เขาเจ้าจักจ้างแนวใด <coughs> ยินแต่ว่า 100 ตอกนะ 30,000 30,000 กีบ 100 ตอกนะ ยินแต่ว่าแนวนั้น 100 ตอกนะ 30,000 กีบ จักสิว่าแนวใด สิปรึกษากับยายซะก่อน เขาเจ้าสิว่าแนวใด เฮาสิว่าแนวใดเนาะ จ้างมัดกะดี ถ้าแต่เก่า โอ้ย คันเฒ่าพ่อลาวอยู่นั่น ลาวบ่ให้จ้างบ่ให้หยังเลย ความมัดข้าวนี่สุดยอด ความไวของเพิ่น ได้หลายเติบ แม่ตาว่าข้าวลุงพะบินว่าซั่น แม่น แม่นบ่นาย ว่าข้าวลุงพะบินว่าซั่น แม่นบ่ สรุปแล้วมันงามซะเนาะ
เขาเรียกว่าบ่บกหม้อเกี่ยวบ่ทันได้
<laughs>
ไปทางใดหาแต่กระปุกบ่ งามก็งามดอกงามดอก
บ่ อันนี้มันคนละพันธุ์ได๋
คนละพันธุ์เนาะ
โห คันผู้ใดเตี้ยน่ะแม่นบ่เห็นเลยบ่ ผู้ใด
<laughs>
ผู้ใดเตี้ยน่ะข้าวท่วมบ่เห็นเลย ไคแน่แต่เกี่ยวหลายคนบ่ คันเกี่ยวผู้เดียวน่ะก็บ่ไปบ่มาคือว่าหั่นแหละ เอ้า กระเพาะขึ้นแน่เนาะ คันหาวน่ะกระเพาะขึ้น <laughs> หาเด้อพี่น้อง เอ้า นี่เด้แม่แบงเด้ เกี่ยวข้าวบ่มื้ออื่นนะ นี่ โอ้ย แม่ออนสิหาผู้ชายมาเกี่ยวข้าว ผู้หญิงก็บ่เอาบ่เดี๋ยวนี้ มันบ่ไหวบ่ ป้า ทั้งเกี่ยวทั้งมัดแล้วเนาะ ผู้ชาย พู้น
ผู้ชายก็อยากได้ทั้งใหญ่ทั้งยาวเลยเนาะ
ป้าด โอ้ย เห็นแต่ผู้เดียวเด้อ จักไปไสบ่เห็นแต่หน้าแต่เหิงน่ะต้องแอ่งนะ <laughs> ผู้บ่าวขาว <laughs> พอด้วยจะต้องแอ่ง โอ้ย <laughs> เฮ็ดเวียกยืมเด้อหั่น บ่ไหวแต่ยืม <laughs> อ้าว บ่เอานำสิ <laughs> บ่เอาบ่ ว้าโต <laughs> แม่บ่ลุงยกมือบายบาย บ่เอาว่าซั่น เห็นเฮ็ดเวียกไวบ่
มื้ออื่นน่ะพักผ่อน บ่มีผู้จ้าง
เอ้า แม่ออนบ่จ้างบ่มื้ออื่นน่ะ
ลาวว่าสิไปผูกแขนเขา
เอ้า ไปผูกแขนกันแล้ว ลาวนี่แหละมาเกี่ยวผู้เดียว
ผู้เดียว
ผู้เดียวก็กินยาก เอ้า ก็ดีเด้ เจ้ากะเฮ็ดแนวกินไว้เฮ้ยเนาะ แม่บ่ลุงหั่นเด้ เอ้า เวียกอีกเด้ เอ้า เอามื้อใหม่ซั่นน่ะเนาะ นั่นแหละ คันยากก็ยากไปเรื่อยๆ มื้อวันเสาร์แต่ว่า
เสาร์กับวันอาทิตย์ก็รวมกับวันอาทิตย์
แน่ เอ้า นาจารย์ เอาถุงสิใหญ่บ่
บ่โทรบ่เฮ้ย
เอ้า
เนี่ย บ่โทรหาแตงบ่ นี่
ไผสิผีบ้า อยู่ใกล้ๆกันจะโทรหากัน อ้าว จังไห้ โอเคพี่น้อง มานี่เฮาก็สิจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ ป้าพายุน้อยนอนอยู่เฮือนผู้เดียว คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้อง สบายดี